ผมก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับผมทุกคนและท่านผู้ชมด้วย วันนี้อยู่ในช่อง The Phoenix Cool Guy บอกว่าจะลงคลิป วันเสาร์นั่นเอง วันนี้ก็วันเสาร์แล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านที่ ในแมป3คงจะงงว่าไอ้นี่มันคืออะไร ผมสร้างมาเล่นๆกัน ผมทำมานั่งพูดเฉยๆนะ แล้วมันก็กลายเป็นอย่างนี้ เหมือนเอามาลกบ้านชัดๆเลย ถ้าฟังเสียงผมไม่ชัดก็เป็นเพราะ ผมในตอนนี้กินลูกอมอยู่ บอกเลยว่า ประมาณอาทิตย์ที่แล้วที่เล่น Minecraft ไป creeper มันระเบิดตรงนี้ บอกเลยว่าล้าว ไม่ใช่ล้าวเลย คอกวัวที่ทำมันพังหมดเลย ต้องเรียกว่าพี่เลนเลยทีเดียว ก็โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะพักผ่อนกันก่อน แต่ตอนนี้น่าจะเป็นเวลากลางวันนี่ไนท์เนี่ยยังไม่ถึงกลางคืนใช่ไหม ผมลองใช้อันนี้แล้วแครอทเป็นยังไงล่ะเนี่ย เยี่ยมเลย แต่ต้นเชอร์รี่เหมือนเดิมไหมฮะ โอ้ไม่เหมือนเดิมดีกว่า ตอนจะเก็บเนี่ยต้องอันตรายโคตรๆเลยนะ ความพยายามในการอยากจะกิน คลิปนี้ทำประมาณ น่าจะประมาณ 10 นาที แต่ตอนนี้ผ่านไปแล้ว2 นาทีเหลือ8 นาที อาจจะมีเกินมาสัก11 นาที ผมไม่อยากให้มันนี่นะผมอยากนอนเลย จะได้ไปพรุ่งนี้เลย เพราะถ้าไปตอนนี้เจอ creeper กับ skeleton แน่นอน โอเค ฝนจุดตกเรียบร้อย ผมมองแล้วผมต้องเอา พลั่วไปด้วย โอเคของครบแล้ว เราจะไม่ปิดประตูบ้านไว้เพราะไม่มีตัวอะไรเข้าแน่นอน ผมได้ลองสังเกตมาหลายวันแล้วว่า อุ๊ย หายแล้ว อ้าว ตายเลยเว้ย ตอนที่ผมมันขึ้นต้นไม้หรือเข้าในป่าเนี่ยมันแหลกมากๆเลย หรือเป็นเพราะสัตว์เยอะไม่รู้นะ เพราะในแมปนี้ผมไม่เคย ซัมมอน พวกสัตว์มาเลย ซัมมอนคือการอัญเชิญนะ หรือว่าเป็นการคำสั่งไง ที่เราจะไปคือบนนู้น นู่นบนนู้นนะผม โอเค ไปกัน โอ้โห อะไรเนี่ย ผมน่าจะทำ เดี๋ยววันหลังผมไปหาไม้ตัดดีกว่านะ เดี๋ยวจะทำเป็นบันไดขึ้น เพราะมันขึ้นยากมาก โอ้ ทุกคน ดูซิว่าผมเจออะไร ผมเจอซากประตูมิติเนเธอร์ไหม ลงยังไงวะเนี่ย โอ้ มีบล็อกแบ็กมาเลยไหม โอ้ย กูนักเก็ต มีฉนวนด้วยนะ ฟริน คิว อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกแฮะ โดนตาเลยเนี่ย เพิ่งเห็นแล้วด้วย ผมมีแต่ของเหล็กนะ เอามาขุด พวก ไอ้นี่ไม่น่าจะได้ น่าจะขึ้นไปแล้วนะ โอเคนะผม วันนี้ก็คือเราเนี่ยจะมาขุดเจ้าต้นนี้ไปปลูกที่บ้านกัน แต่มองแล้วนะปลูกสวนหลังบ้านคงไม่ได้ อันนี้คืออันที่ผมปลูกไว้ อย่าละครัวละยำเลย เอ้า ผมต้องใช้อะไรขุดวะ ใช้พลั่วได้ไหม พลั่วไม่ได้แฮะ โอเคนะครับผม กลับบ้านแป๊บ เฮ้ทุกคน ดูสิว่าเจออะไร เราเจอแพะ โอเคครับ ใช้ความรันทดในการขึ้น แล้วก็กลับไปหลายรอบเลย นี่ครับผม มันจะขวิดปะวะ เจ้าแพะมันสามารถขวิดคนได้ แต่อย่าไปหาเรื่องกับมันดีกว่า ถ้าเรายั่วมันหัวมันมันก็จะชนเรา พูดจริงนะ กรุณาถือโล่ไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะพยายามให้มัน ขวิดผมให้ได้ เอ๊ะดูนะดูนะ อุ้ย เห็นไหม ตีทีนะ มันจริงๆเนี่ย ในเกมเนี่ย ตัวอย่างของ Minecraft เนี่ย ที่ผมดูนะ แพะมันขวิดโคตรแรงเลย โอเคครับผมเอา pickaxe นะผม หรือว่า อิเตอร์นะผม แล้วก็ขวาน แล้วก็ เอาจอบมาด้วยนะผม จอบขุดได้ โอเค ต้องใช้จอบ เอ้า อะไรเนี่ย หรือมันมีแค่นิดเดียววะ อย่างน้อยก็เอาจอบมา เพราะฉะนั้นก็ เอาขุดดินเลยแล้วกัน เดี๋ยว ใช้พลั่วลืมนะผม อันเมื่อกี้มันไม่ใช่เรียกว่านี่นะวะ มันเรียกว่าคาด โอ้ ลืม โทษนะครับผม ตอนนี้นะไหมครับ ก็จะเป็นเวลาเย็นแล้วนะผม อีกนิดเดียวก็มืดแล้วแหละ ผมเริ่มสงสารผมแล้วนะ นี่อันนึง โอเคนะผมได้มาสี่แล้ว ได้มาสี่หัวแล้ว ลองใช้ขวานตัดสิ ขวานตัดเร็วด้วย แต่ใช้ pickaxe ไม่น่าได้ มาขึ้นไปดีกว่า มาครับผมเราจะใช้ มันได้แค่บาง เหมือนจะได้แค่บางอันนะฮะเฮ้ย ผมเห็นอีกอัน โอเคครับเอาไปแค่นี้ก็ได้นะ พอใจแล้วนะผม โอเคนะผมโอ้เป็นรูเฮ้ยเป็นเส้นเงี้ยเว้ย ว้าว ลองขุดสักอันก็ได้เผื่อได้ เผื่อเราจะได้ไปเนเธอร์กันสักครั้ง เพราะจีแบบนี้ผมจริงๆแบบนี้ผมเคยไปเนเธอร์แล้วด้วย โอเคขุดไม่ได้ ตอนนี้ก็10 นาทีแล้วนะผม คลิป12 นาทีก็ได้คลิปอะไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้เกินจำกัดที่เรากับจะ กำกับไว้นะผม ที่ผมคิดไว้คือคลิปห้ามเกิน15 นาที แล้วต้องเป็น15 นาทีเป๊ะๆด้วยนะ ถ้าผมกำหนดไปเอง เดี๋ยวเสาร์หน้านะผมน่าจะไปบู๊ ในแถวๆข้างบ้านนะผมแล้วก็ในหมู่บ้านร้างที่เห็นกัน ในคลิปตัวอย่างคลิปแรกนะผม เป็นคลิปแรกที่ลงตัวอย่างครับผม จริงๆในคลิปแรกถือว่ามันเป็นไฮไลท์นะแต่มันดูไม่สนุกสักเท่าไหร่ ผมมองแล้วนะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะผมถ้าเป็น คลิป Free Fire กับเพื่อนนะผม EP 2เนี่ยน่าจะประมาณ2 เดือน 2 เดือนหน้า ก็อาจจะได้ทำ เพราะตอนนี้ก็ทำแค่ Minecraft ไปก่อนนะผมอีกอย่างนึงครับเกมผีเนี่ยหรือว่าเกม หรือว่า เล่นโชว์เฉยๆเนี่ย มันเป็นเล่นทุกเกม เล่นทุกเกม แต่ถ้าผมมีคอมหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยผมน่าจะโหลดมาเยอะหน่อย ดีใจมากเลย เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งเห็นนั่นน่ะว่าตะเกียงเป็นเงี้ย มันเรืองแสงเลย ผมว่าผมทำ enchant สักอันแล้วกัน อุตส่าห์มี ลามพีชนะผม เดี๋ยวมาใช้กับดาบก็ได้นะ เลเวลผมได้แค่นิดเดียวนะ น่าจะ craft ได้แค่บางอัน ประตูผมมีไฟแช็ก ชาร์จผม เยี่ยมเลย โอเคครับ enchant ต้องรอเลเวล โอ้มันลดอ๋อตอนเราอันนี้มันลดเลเวลแล้วด้วยนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเลเวลหน้า ผมต้องฟาร์มขนาดไหนนะถึงจะได้เลเวลเยอะๆเนี่ย เพราะตอนนี้เราก็ได้ pickaxe แบบมีไอ้นี่มาแล้ว วันนั้นผมรู้สึกว่า อันนี้เป็นความคิดเลยนะ ผมว่า กล้องส่องทางไกลอย่างอันนี้ มันคู่กับธนูจริงๆเพราะถ้าเราเบิกไปใช่ไหมปึ๊บเราส่องมันเร็วๆแล้วก็ อยู่หน้าเฉยๆเราเล็งมันแล้วปึ๊บแล้วก็ยิงควับ มันก็ยิงโดนแบบสิ่งที่เราชี้เลย โดยที่เราไม่ต้องทำนี้ ชึบแล้วก็ระยะ คือเราเล็งปุ๊บแต่มันจะนี่ได้ โอเคครับ ไปเดี๋ยวนะผมเห็นว่ามันไอ้นี่มันมีเส้นด้วยเหรอเนี่ย อ๋อมันเป็นตะขอนี่หว่า โอเคครับ ถัดไปตอน กลางวันโอเคครับก็จากไปด้วยพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนเดิมนะผมโอเคครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อให้คนติดตามถึง20 คนนะผม